เมื่อครั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านเศร้ามาก แม้สมเด็จจะกล่าวอยู่ว่า สังขาร ย่อมแปรสภาพไปตามไตรลักษณ์ก็ตาม สมเด็จพระพุทธาจารย์โตก็ยังไม่วายสลดสังเวชใจ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตนั้น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านจะเดินจงกรมรอบวัดตลอดคืน ขณะเดินก็ภาวนาไปด้วยต่อหน้าอันเตวาสิกและศิษย์ทิงวิหาริก สมเด็จท่านกล่าวว่า เมืองไทยสิ้นนักปราชญ์คนสำคัญไปเสียแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อปีมะโรงตรงกับวันพฤหัสบดีเดือน 11 ขึ้น 15 ค่ำ ตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 ในปีนั้นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านมีอายุ 80 ปี เป็นพรรษาที่ 60 แม้จะมีอายุและพรรษามากถึงขนาดนั้น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตก็ยังแข็งแรง เล่ากันมาว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านแข็งแรงเป็นด้วยท่านอาบและทาน้ำว่านนางคำเสมอ จนแลเห็นท่านเหลืองไปทั้งตัว อานุภาพของว่านนางคำที่สมเด็จอาบและทานั้นทำให้สมเด็จแข็งแรงไม่ชราตามอายุ จนกระทั่งมีความประหลาดพระราชฤทัยแก่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงพระปิยมหาราชเป็นอันมาก และครั้งนั้น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ทรงศึกษาวิชาโหราศาสตร์เจนจัด พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงจึงตรัสถามสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ถึงความแข็งแรงและปรีชาสามารถของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต โดยมีพระราชประสงค์ชาวปฏิภาณตลอดจนสุขภาพแข็งแรงมากจนถึงป่านนี้ สมเด็จมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์จึงผูกชะตาสมเด็จพระพุทธาจารย์โต ถวายแด่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงและจากชะตาดวงนั้นเองสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้ทรงพระราชทานแก่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการถือเป็นหลักศึกษาวิชาพยากรณ์ เพราะขณะนั้น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปกรณ์ กำลังทรงสนพระทัยศึกษาวิชาโหราศาสตร์อยู่ ชะตาสมเด็จพระพุทธาจารย์โตที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ผูกถวายสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนั้นเป็นดังนี้ ชะตาณวันพฤหัสบดีเดือน 5 ขึ้น 12 ค่ำ จุลศักราช 1150 ปีวอก สัมฤทธิศก ตรงกับวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 อาทิตย์ศรีมหาอุดกุมลัคนา บรรลุความสำเร็จสูงสุดในชีวิต พร้อมด้วยเกียรติยศและชื่อเสียง จันทร์มูลละราชาโชคเป็นลาภ บรรลุความสำเร็จในทางมหานิยม เป็นที่นิยมของประชาชนและพระมหากษัตริย์ อังคารอุตสาหะเป็นนิจ ในเรื่องจันทร์กับส่งผลให้ประสบความสำเร็จในด้านอุตสาหะวิริยภาพอย่างแรงกล้าทุกอย่าง พุทธมนตรีเป็นนิจปรเกษตร ท่านกำพร้าบิดามารดาตั้งแต่ยังเป็นเณร แต่ได้มาศึกษาทางศาสนา นิจในเรือนพฤหัสบดีกลับส่งผลให้ศาสนาเป็นที่พึ่ง พฤหัสบดีบริวารอุจจาวิราชมีวาสนาถึงขั้นมหาราชครูปัญญาบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสเพราะสับเรือนกับพุทธ สุขเป็นเดชเกษตราธิบดีมีอริยทรัพย์ล้นพ้นแต่โภคทรัพย์ไม่มีเพราะดาวศุกร์อยู่ในเรือนวินาศเป็นตนุเศษ เสากาลกินีเกษตรเสากาลกินีเบียนมีเท่าใดก็บริจาคหมด ลาหูอายุมหาอุด สมเด็จอายุยืนถูกต้องแท้ เพราะลาหูเป็นมหาอุดที่เป็นผู้มีอารมณ์ขันเป็นเพราะสามศัพท์กับสุข ลัคนาเกาะปัญจมนวางอาทิตย์สี ทุติยตียางอาทิตย์สีเสวยพรณีเลิกที่สองประกอบไปด้วยมหัทธโนแห่งเลิกพิเคราะห์พยากรณ์จากลัคนาเกาะนวางตียางสีทั้งคู่แสดงให้รู้ว่ามีเกียรติคุณและสูงศักดิ์ตลอดอายุไข ขณะที่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมีพระชนมายุเพียง15 พรรษาและได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2411 ตรงกับวันพุธเดือน 12 แรม 13 ค่ำและเพราะเหตุที่พระชนมายุยังน้อยจึงต้องมีผู้สำเร็จราชการแทน คือสมเด็จเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ครั้งนั้นอำนาจราชการสิทธิเด็ดขาดอยู่ในบังคับบัญชาของสมเด็จเจ้าพระยาทั้งสิ้น ถืออาญาสิทธิ์ตัดศีรษะผู้กระทำผิดได้ก่อนกราบถวายบังคมทูล ด้วยเหตุนี้เองจึงเกิดเรื่องเล่าลือวิตกกันไปต่างๆนานา กลัวว่าเหตุการณ์ในแผ่นดินจะเหมือนครั้งพระเจ้ากลาโหมสุริยวงศ์ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินของสมเด็จพระเชษฐาธิราช ซึ่งครั้งนั้นเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์คุมพรรคพวกเข้าชิงราชสมบัติจับพระเชษฐาธิราชปรงพระชนเสีย แล้วสถาปนาองค์เองขึ้นเป็นพระเจ้าปราสาททอง เรื่องดังกล่าวนี้เล่าลือกันมาก ร้อนถึงสมเด็จพระพุทธาจารย์ต้องจุดใต้ในเวลากลางวันเข้าไปหาสมเด็จเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ เล่ากันว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านมีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงพระปิยมหาราชมาก นอกจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านเป็นห่วงในเรื่องของผู้สำเร็จราชการแผ่นดินดังกล่าวแล้ว ยังทรงคุ้นเคยกับสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง มาครั้งยังพระเยาว์อีกด้วย ข้อนี้น่าจะเป็นจริงตามที่เล่าลือกัน เพราะต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตได้เป็นผู้ถวายพระธรรมเทศนา เรื่องทศพิธราชธรรมกับจักรวรรดิวัตร และสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ เป็นองค์ถวายเทศนาว่าด้วยพระราชพงศาวดาร มีเรื่องปรากฏอยู่ว่า อยู่ในจดหมายเหตุมีดังนี้ ต่อจากวันบรมราชาภิเษกเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยเวลาเช้าทรงตั้งพระราชาคณะกับข้าราชการ และทรงรับดอกไม้ธูปเทียนซึ่งบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยทูลเกล้าถวาย ครั้นเวลาค่ำเสด็จออกทรงสดับรับฟังพระธรรมเทศนาพิเศษ เนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสี่กัน คือวันแรม13ค่ำ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตวัดระฆังถวายเทศนาว่าด้วยทศพิธราชธรรมและจักรวรรดิวัตร วันแรม14ค่ำ กรมหมื่นบวรรังสีสุริยพันธ์ถวายเทศนาว่าด้วยพระราชพงศาวดาร วันแรม15ค่ำพระศาสนโสพลวัดราชประดิษฐ์ถวายเทศนามงคลสูตร เดือนอ้ายขึ้น1ค่ำสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์จีวัดประยุรวงศาวาสถวายเทศนารัตนสูตร จากจดหมายเหตุนี้จะแลเห็นความสำคัญของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตว่า เป็นสมเด็จพระราชาคณะ ที่มีปรีชาญาณแตกฉานและเป็นที่เคารพสักการะของพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมากเพียงไร ไม่ว่าในสมัยใดๆ ภิกษุผู้ที่จะได้เป็นองค์ธรรมกถึกถวายพระธรรมเทศนาในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น ต้องได้รับการเลือกเฟ้นเป็นพิเศษแล้วทั้งสิ้น เมื่อพิเคราะห์ตามประวัติที่ท่านเขียนไว้ในโบสถ์วัดอินทรวิหาร เขาพอจะเชื่อได้ว่าตระกูลดั้งเดิมของสมเด็จท่าน มีนิวาสถานอยู่ที่เมืองกำแพงเพชร ครั้นเกิดเหตุใกล้กรุงศรีอยุธยาจะแตก เพราะอริราชศัตรูลุกลานมาทางด้านเมืองกำแพงเพชรมากขึ้น บิดามารดาของท่านจึงอพยพจากเมืองกำแพงเพชร ลงมาอยู่ที่ท่าหลวงพระนครศรีอยุธยา ท่านจึงเขียนเป็นภาพไว้ว่า ท่านได้มากำเนิดที่บ้านท่าหลวงกรุงศรีอยุธยา และเมื่อรัชกาลที่หนึ่ง บิดามารดาของท่านได้อพยพจากบ้านท่าหลวง ลงมาอยู่กรุงรัตนโกสินทร์พักอยู่ที่ตำบลบางขุนพรหม ขณะนั้น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านยืนและเดินได้แล้ว บิดามารดาจึงมอบให้อยู่กับท่านเจ้าคุณอรัญยิกแก้วผู้เป็นสมภารองค์แรกของวัดอินทรวิหาร เจ้าคุณอรัญยิกแก้วองค์นี้ เป็นชาวนครเวียงจันทร์ทรงคุณวิเศษในวิชาวิปัสสนาและพระกรรมฐาน ตามปกติไม่ชอบอยู่ประจำวัด พอออกพรรษามักจะออกธุดงค์และถือรุกขมูลคือการอยู่โคนต้นไม้เป็นวัดปฏิบัติ เกียรติคุณของท่านเลื่องลือมาก ท่านสนิทและพอใจกับท่านเจ้าคุณบวรวิริยะเถรวัดสังเวชวิทยาราม ซึ่งท่านเจ้าคุณบวรวิริยะเถร ก็เป็นผู้ทรงคุณสมบัติชัดเจนในด้านวิชากรรมฐานและวิปัสสนาเช่นเดียวกันกับเจ้าคุณอรัญยิก ตลอดทั้งมีวาจาสิทธิ์กล่าวอย่างใดมักจะเป็นอย่างนั้น ชาวบ้านแถบบางลำพูพากันนิยมนับถือและเกรงกลัวท่านเจ้าคุณบวรวิริยะเถรมาก เมื่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตมีอายุเจริญวัยขึ้น ท่านเจ้าคุณอรัญยิกปรารภว่าท่านไม่ค่อยจะได้อยู่ติดวัดเพราะถือธุดงควัตรและรุกขมูลจึงไม่สะดวกที่จะถ่ายทอดวิชาการ และประสิทธิ์ประสาทวิชาการสั่งสอนให้แก่สมเด็จท่านได้สมความมุ่งหมาย จึงขอมอบตัวสมเด็จพระพุทธาจารย์ให้กับเจ้าคุณบวรวิริยะเถร ซึ่งเจ้าคุณบวรวิริยะเถรก็เต็มใจรับไปด้วยความเมตตา ต่อมาเมื่อสมเด็จเติบโตพอที่จะให้บรรพชาเป็นสามเณรได้ เจ้าคุณบวรวิริยะเถร จึงได้ให้บรรพชาเป็นสามเณร จึงนับว่าเจ้าคุณบวรวิริยะเถรเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตองค์แรก เล่ากันว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านมีความนับถือเจ้าคุณบวรวิริยะเถรมากในฐานะที่เป็นอุปัชฌาย์ของท่าน สมเด็จท่านเคยไปทอดผ้าป่าเพื่อเป็นการแสดงคารวะแก่เจ้าคุณบวรวิริยะเถรทุกปี ครั้งหนึ่ง สมัยที่ท่านได้อุปสมบท และได้รับผ้าไตรแพรจากที่แห่งใดก็ไม่ทราบ ท่านผ่านมาทางวัดสังเวชวิสยาราม ท่านก็แวะเข้าทอดผ้าป่าให้แก่เจ้าคุณบวรวิริยะเถร หาได้ถือผ้าไตรแพรนั้นเป็นของตนไม่ ขณะที่ท่านเข้าไปถวายผ้าไตรแพรนั้นเจ้าคุณบวรวิริยะเถรกำลังจำวัดอยู่ท่านจึงเปลื้องไตรแพรนั้นออกมาคุมเท้าของเจ้าคุณวิริยะเถรแล้วกราบ เมื่อเดินออกมาท่านบอกแก่พระภิกษุที่อยู่ข้างนอกว่า ฉันมาทอดผ้าป่าจ้ะ แล้วพูดต่อไปว่าทีนี้ฉันจะเป็นไอ้งั่งไปละจ้ะ ซึ่งหมายถึงท่านเปลื้องจีวรที่ห่มถวายเจ้าคุณบวรวิริยะเถรเสียแล้วท่านจะต้องเปลื้องล่างท่อนบนกลับวัดในบางครั้งท่านก็เอาเต้าปูนไปทอดผ้าป่าให้แก่เจ้าคุณบวรวิริยะเถรหนึ่งเต้า และถวายแก่พระลำดับอีกองค์ละหนึ่งเต้าเต้าปูนนั้นบรรจุปูนเต็มแต่ปราศจากผู้สนใจต่อมาภายหลัง มีพระองค์หนึ่งเอาปูนในเต้าไปปั้นเป็นลูกกลมไว้ 2-3 ลูกก็กลายเป็นลูกอมศักดิ์สิทธิ์ขึ้น เกียรติคุณของสมเด็จท่าน เริ่มขจรกระจายขึ้นตั้งแต่บัดนั้น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านเรียนวิชากรรมฐานและวิปัสสนาอยู่กับเจ้าคุณอรัญญิกแก้วและเจ้าคุณบวรวิริยะเถร ดูเหมือนจะเจนจบจนหมดที่ศึกษาเจ้าคุณบวรวิริยะเถร จึงประสงค์ให้สมเด็จได้ศึกษาทางคันธธุระ อันเป็นพระปริยัติธรรมต่อไป เพราะยังเป็นเณรอายุที่ยังน้อยอยู่ จะได้มีความรู้ในทางปริญญาแตกฉานในพระปริยัติธรรมอีกด้านหนึ่ง และจะได้เป็นกำลังทางพระบวรพุทธศาสนาสืบไป ตอนที่สมเด็จท่านจะได้ศึกษาวิชาทางคันธธุระ คือพระปริยัติธรรมนั้น เล่ากันมาว่าเจ้าคุณบวรวิริยะเถร เห็นว่าผู้แตกฉานทางพระปริยัติธรรม อันเป็นทางคันธธุระถึงชั้นเอกนั้น มีเพียงสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาควัดปางหว้าใหญ่แต่เพียงผู้เดียว ท่านผู้นี้เป็นปริญญาเอกในรัชกาลที่หนึ่ง ท่านจึงตั้งใจและนำสามเณรโต ให้ไปอยู่ศึกษาคันธธุระกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาค คืนหนึ่ง เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคเข้าจำวัดแล้วเกิดสุบินไปว่า มีช้างเผือกเชือกหนึ่ง บุกทะลวงขึ้นมาบนกุฏิและใช้งวงและงาทลายตู้พระไตรปิฎกแตกกระจัดกระจายแล้วเอางวงหยิบหนังสือพระไตรปิฎกที่ตกอยู่เกลื่อนกลาดนั้นกินจนหมด ด้วยความเสียดายพระไตรปิฎก เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคร้องขึ้นสุดเสียงแล้วสะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าได้ฝันไป วันนั้นบังเอิญ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคท่านมีกิจรับนิมนต์ไว้จึงสั่งภิกษุสามเณรไปว่า ถ้าใครมาหาในระหว่างที่ไม่อยู่นั้นขอให้รออยู่พบท่านให้ได้ ตอนสายวันนั้นเอง เจ้าคุณบวรวิริยะเถร ก็ได้พาสามเณรโตไปถวายเป็นศิษย์ขอเรียนหนังสือกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาค เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคจึงรับตัวไว้ทันทีเพราะเห็นว่าตรงกับที่ฝันไว้ จะมีคนดีมาเกิดในพระพุทธศาสนาและแตกฉานในพระไตรปิฎก ด้วยเหตุนี้เอง สมเด็จท่านได้มาเรียนเป็นศิษย์ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาค ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านเทศได้ไพเราะมาก แม้แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ทรงโปรด จนกระทั่งได้เป็นนาคหลวงอุปสมบทในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อปีมะโรงพุทธศักราช 2350 สมเด็จพระสังฆราชสุขเป็นพระอุปัชฌาย์ ครั้งนั้น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตเข้าไปแปลหนังสืออย่างแตกฉานแต่ไม่รับเป็นปริญญา สมเด็จพระสังฆราชดอนผู้ที่ดำรงตำแหน่งสังฆราชสืบต่อจากพระสังฆราชสุข และเคยเป็นพระอาจารย์สอนพระปริยัติธรรมแก่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตด้วยผู้หนึ่ง เล่าให้ศิษย์ทิงวิหาริกและอันเตวาสิกฟังว่า มหาโตเขาไม่ได้มาเรียนหนังสือกับฉันหรอก เขามาแปลหนังสือให้ฉันฟังต่างหาก สมเด็จพระพุทธาจารย์โต ท่านเป็นผู้ทรงคุณวิเศษและแตกฉานในพระปริยัติธรรมไม่น้อยเลย วิธีเรียนหนังสือของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตที่ไปเรียนกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชดอนนั้น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตกำหนดว่าวันนี้จะเรียนตั้งแต่หน้านี้ถึงหน้านั้น ครั้นท่านไปถึงท่านก็เปิดหนังสือออกแปลจนถึงที่กำหนดไว้แล้วท่านก็กราบลากลับ เป็นอยู่เช่นนี้จนกระทั่งสมเด็จพระสังฆราชดอนห้ามว่า พอแล้วหยุดเรียนเสียเถิด ท่านแตกฉานพอแล้ว เพราะการเรียนพระปริยัติธรรมของสมเด็จเป็นเช่นนี้สมเด็จพระสังฆราชดอนจึงกล่าวว่า ไม่ได้มาเรียนหนังสือกับฉัน มาแปลหนังสือให้ฉันฟัง ตลอดรัชกาลที่1ที่2และที่3สมเด็จท่านไม่ยอมรับเป็นพระปริญญา ทั้งๆที่ความรู้ของท่านแตกฉานเหลือขนาด และคราวหนึ่งท่านถูกพระอุปัชฌาย์บังคับให้เข้าแปลเพราะมั่นใจเสียว่าอย่างไรก็แปลได้ แต่เป็นเรื่องที่น่าประหลาด ครั้นสมเด็จเข้าแปลกลับตก หาได้เป็นปริญญาไม่ เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งนั้นสอบหน้าพระที่นั่งและการสอบนั้นสอบปากเปล่ารวดเดียว สอบกันไปจนกว่าจะตกประโยคไหนก็เป็นได้เพียงแค่นั้น ถ้าสามารถได้หมดก็เอาปริญญาเอกไปเลย พอสมเด็จท่านเข้าแปลเปิดถูกหน้าหนึ่งประโยคว่า สัตตถา สมเด็จก็แปลว่าสัตถา อ่านว่าพระสัตถา พระราชาคณะผู้คุมสอบท้วงว่าจะแปลทับศัพท์อย่างนั้นไม่ได้ให้แปลใหม่ สมเด็จก็ยังคงแปลว่าสัตถา อันว่าพระสัตถาอยู่นั่น เป็นอันว่าสอบตกไม่ได้เป็นปริญญา ขณะนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งสอบไล่อยู่ข้างหลังท่าน ถูกประโยคให้แปลเป็นรูปสุนัขที่อยู่บนเรือน ภิกษุรูปนั้นถูกประโยคแปลไปหลายศัพท์ พระราชาคณะผู้สอบไม่พอใจเพราะไม่ถูกกับความประสงค์ สมเด็จท่านสอบแล้วเดินผ่านออกมาได้ยินคำทักท้วงในการโต้ตอบสอบไล่ของภิกษุรูปนั้นกับพระราชาคณะโดยตลอด เมื่อผ่านมาถึงท่านก็กระซิบเบาๆที่ข้างหูพระภิกษุรูปนั้นว่า สุนัขจูอย่างไรล่ะจ๊ะ ภิกษุรูปนั้นก็แปลไปตามนั้นเป็นอันสอบได้เป็นปริญญา ต่อมาเมื่ออายุพรรษาแก่กล้าและเป็นที่นิยมนับถือมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจะตั้งให้เป็นพระปริญญาเอก แต่ท่านก็ไม่ยอมรับ จนตลอดรัชกาลที่3ครั้นถึงรัชกาลที่4สมเด็จท่านรู้ตัวว่าจะต้องถูกแต่งตั้งให้เป็นพระราชาคณะอีกเป็นแน่แท้ จึงได้ออกธุดงค์หนีไปกรุงกัมพูชาพร้อมกับพระภิกษุอีกรูปหนึ่ง ขณะที่เดินทางไปกลางป่านั้นแดดร้อนมากท่านจึงหลบเข้าโคนต้นไม้ บอกกับพระภิกษุรูปนั้นว่า นิมนต์ท่านเดินไปก่อนฉันจะจำวัดสักครู่ พูดเท่านั้นท่านก็ทรุดลงนั่งพิงกับต้นไม้ไม่ปลดย่ามหรือบาตรออกจากบ่าแล้วท่านก็หลับจริงๆประมาณสักครู่ท่านก็ลุกขึ้นเดินไปทันพระภิกษุรูปนั้นที่เดินล่วงหน้ามาก่อนแล้วตั้งนาน ขณะที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตเดินธุดงค์ไปกัมพูชานั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงทราบว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตหนีการแต่งตั้งก็มีรับสั่งให้เจ้ากรมสังฆกาลีไปนิมนต์กลับมาให้จงได้ เจ้ากรมสังฆกาลีไปทันกลางทางแล้วนิมนต์สมเด็จให้มาเข้าเฝ้าต่อหน้าพระที่นั่ง สมเด็จพระพุทธาจารย์โตจึงไปตามคำนิมนต์และได้มีการโต้ตอบกันดังนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าตรัสว่า ฉันตั้งใจให้ขัวโตเป็นพระธรรมกิติ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตตอบว่า ขอถวายพระพรพระมหาบพิตร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าตรัสว่า ไหนขัวโตว่าจะไม่เป็น ไฉนมารับเป็นพระราชาคณะเล่า สมเด็จโตตอบว่า สมเด็จพระนั่งเกล้าท่านทรงเป็นแต่พระเจ้าแผ่นดิน อาตมาก็หนีพ้น แต่พระมหาบพิตรเป็นทั้งเจ้าฟ้าและเจ้าแผ่นดินด้วย หนีไม่พ้น ขอถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงพระสวนแล้วตรัสว่า ฉันให้ขัวโตเป็นผู้ครองวัดระฆังโฆสิตารามนะ